สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับเจอกับผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันอาทิตย์นะครับอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองห้าหกแปด นะครับจะมาวิเคราะห์วิจารณ์รายการมวยตู้นะครับ ไปเริ่มที่รายการแรกนะครับรายการมวยดีวิถีไทยทางช่องแปดนะครับมาตอนเที่ยงครึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับนพเก้านะครับวันนี้เจอกับเจ้าเพชรธนวัฒน์นะครับ นพเก้าเนี่ยมวยจากจังหวัดตากนะครับซ้อมกองทัพภาคที่สามที่เพชรบูรณ์นะครับขณะที่คู่ชกนะครับเจ้าเพชรธนวัฒน์นะครับก็มวยจากนครสวรรค์นะครับ ผลงานไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกที่สามนะครับเจ้าจิมมี่นะครับคู่นี้ชอบไปที่นพเก้านะครับแล้วก็คู่ที่สองนะครับคู่ที่ คู่รองนะครับยอดวิชาสสเชษนะครับวันนี้เจอกับเจ้าเพชรเก้าล้านอีเกิลมวยไทยนะครับเจ้ายอดวิชานี่มวยจากโคราชนะครับก็ประเภทมวยขวาเข่าในเหนียวนะครับขณะที่ เจ้าเพชรเก้าล้านนะครับมวยจากพังงานะครับซ้อมอีเกิลมวยไทยที่ภูเก็ตนะครับก็ประเภทมวยขวาสูงยาวนะครับคู่นี้ชอบไปที่ยอดวิชานะครับแล้วก็คู่เอกนะครับฉายตะวันบุรณามวยไทยนะครับหรือว่าเจ้าช้างศึกนะครับเจอกับศิลปะไทย สากุลรัตนะนะครับเจ้าช้างศึกเนี่ยจากสายเพชรยินดีนะครับก็ ประเภทมวยซ้ายเดินหน้าท้าชนนะครับขณะที่ศิลปะไทยนี่มวยจากชัยภูมินะครับเจ้าบ้านนะครับประเภทเตะหนักต่อยแรงนะครับคู่นี้ชอบไปที่ศิลปะไทยนะครับถ้าราคาเป็นต่อก็ออกตัวบางทุนหน่อยแล้วกันนะครับมวยชอบรายการมวยดีวิถีไทยนะครับ ศิลปะไทยนะครับและก็เจ้ายอดวิชานะครับศิลปะไทยแล้วก็ยอดวิชานะครับ ส่วนรายการที่สองนะครับก็เป็นรายการมวยไทยเจ็ดสีนะครับมาตอนบ่ายสองครึ่งนะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับก็เป็นการเจอกันของแสงตะวันสพงษ์อมรนะครับวันนี้เจอกับกัปตันวันของโอม เอ็ม บี เค นะครับ เจ้าแสงตะวันนี่มวยจากสตูลนะครับซ้อมสพงษ์อมรที่สงขลานะครับอยู่กับทีมงานพี่มรผักสดนะครับ ผลงานก็มีชนะเจ้าแสนเอกนะครับไฟล่าสุดขณะที่คู่ชกนะครับกัปตันนะครับกัปตันนี่มวยจากสุราษฎร์นะครับซ้อมสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับประเภทมวยบู๊ครบเครื่องนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้ากัปตันนะครับแล้วก็คู่ที่สองนะครับก้องสนานสอเทียนโพครับ วันนี้เจอกับยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยนะครับ ก้องสนั่นนี่มวยจากกระบี่นะครับมวยรอบปูนเสือนะครับมวยจากกระบี่ก็ประเภทมวยฝีมือนะครับหมัดหนักศอกคมครับขณะที่คู่ชกนะครับเจ้ายอดเหล็กแหลมนะครับมวยจากร้อยเอ็ดนะครับประเภทสูงยาวนะครับคู่นี้ชอบไปที่ก้องสนั่นนะครับก้องสนั่นสอเทียนโพนะครับและก็ คู่ที่สามนะครับเป็นการป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับเวทีช่องเจ็ดนะครับมนพระรามสิทธิเพชรฉลูกันนะครับเจอกับน็อตใหม่วอลชานะครับมนพระรามนี่มวยจากราชบุรีนะครับซ้อมเดชรัตน์นะครับขณะที่น็อตใหม่นะครับน็อตใหม่นี่มวยจากสระแก้วนะครับ ซ้อมวอลชายอยู่กับทีมงานเสี่ยฟิวนะครับประเภทมวยขวาสูงยาวนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าน็อตใหม่นะครับน็อตใหม่วอลชานะครับและก็คู่เอกนะครับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับเจอกับไมเคิลซาวาสนะครับไมเคิลซาวาสนักชกจาก ประเทศไซปรัสนะครับเจ้าซุปเปอร์เล็กเนี่ยก็มวยจากขอนแก่นนะครับประเภทมวยขวาฝีมือนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยชนะเจ้าจอมพระเบกคอมแพคนะครับขณะที่เจ้าไมเคิลนะครับไมเคิลนักชกจากประเทศไซปรัสนะครับซ้อมบางเทามวยไทย เอ็ม เอ็ม เอ นะครับผลงานไฟล่าสุดนะครับก็มีแพ้เจ้าสมิงเดชนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าซุปเปอร์เล็กนะครับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับมวยชอบช่องเจ็ดนะครับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับและก็น็อตใหม่วออุริชานะครับ ส่วนรายการช่วงเย็นนะครับรายการศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ที เค โอ นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับเพชรศิรินทร์สิทธิ์ออสพิบูลนะครับเจอกับชายใหญ่วอสุขสันต์นะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรศิรินทร์นะครับมวยจากอุบลนะครับแล้วก็คู่ที่สองนะครับบิ๊กบอสสทเหี่ยวบางแสนนะครับเจอกับพีรพัฒน์สพงษ์อมรนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าบิ๊กบอสนะครับแล้วก็คู่รองนะครับเมฆพระเบกคอมแพคนะครับเจอกับยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตนะครับเมฆนี่มวยจากนครศรีนะครับก็ประเภทมวยซ้ายเดินหน้าท้าชนนะครับกล้าแลกกล้าบวกครับขณะที่ยอดเสกสรรเนี่ยมวยจากอุบลนะครับซ้อมรถสวยจ่าเจตนะครับก็ประเภทมวยขวาสูงยาวนะครับคู่นี้ชอบลูกบู๊ของเจ้าเมฆนะครับเมฆพระเบกคอมแพคนะครับแล้วก็คู่เอกนะครับจอร์จพระเบกคอมแพคหรือว่าจอร์จพลันชัยนะครับเจอกับปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์นะครับ จอร์จก็นักชกลูกครึ่งอังกฤษนครศรีนะครับประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับขณะที่ปานเพชรนี่มวยจากสุโขทัยนะครับก็สูงยาวเข่าแหลมไม่แพ้กันนะครับคู่นี้เข่าชนเข่านะครับวัดกันที่ท่าทรหดแล้วก็ลูกบู๊หัวจิตหัวใจนะครับแล้วก็สภาพร่างกายคู่นี้ยังชอบไปที่เจ้าจอร์จนะครับชอบตรงที่สภาพร่างกายแล้วก็หัวจิตหัวใจนะครับถึงแม้กระดูกกระเดี่ยวจะดูเป็นรองก็ตามนะครับมวยชอบ ชอบจอร์จนะครับและก็เจ้าเมฆนะครับนี่คือมวยชอบวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ